สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .2 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ ยังอยู่ในบทที่ 7 เรื่องนักคิดสมองใสนะคะ แต่ที่ผ่านมาเราได้เรียนเนื้อเรื่องไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนต่อในส่วนของ อธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือภาษาพาทีเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 111 นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะได้มาเริ่ม เรียนในเนื้อหากันนะคะ ไปกันเลย
เอาละค่ะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือภาษาพาทีเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 111 นะคะ 111 แล้วมาที่
อ่านอธิบายเพิ่มเติมความรู้กันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ สระสองสระนะคะ แล้วก็ไม้ไต่คูนะคะ สระตัวแรกก็คือสระเอะนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ สระเอะเป็นสระประสม จะประกอบไปด้วยสระเอแล้วก็สระอะ เราอ่านว่าเอะนะคะ ต่อไปสระแอะ หน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นสระประสมเช่นกัน จะประกอบไปด้วยสระแอแล้วก็สระอะ อ่านว่าแอะนะคะ ส่วนตัวนี้คือไม้ไต่คูนะคะ เราเรียกว่าไม้ไต่คู เอาละค่ะ ต่อไปมาที่การอ่านสะกดคำนะคะ เราจะมาสะกดคำแรกคำนี้นะคะคำว่าเด็กนะคะคำว่าเด็กเป็นสระเอะแต่ว่าเมื่อมีตัวสะกดเข้ามาคือตัวกอไก่สระอะที่อยู่ข้างหลังจะเปลี่ยนรูปกลายไปเป็นไม้ไต่คูนะคะคำนี้จึงสะกดว่าดอเอะกอเด็กนะคะ สะกดว่าดอเอะกอเด็ก อ่านว่าเด็กนะคะ ต่อไปคำต่อไปคำว่าเก็บคำว่าเก็บก็เป็นสระเอะเช่นกัน แต่เมื่อมีตัวสะกดเข้ามาคือตัวบอยไม้ตัวนี้นะคะ สระอะที่อยู่ข้างหลังจะหายไป กลายไปเป็นไม้ไต่คูอยู่ข้างบนคำนี้จึงสะกดว่ากอเอะบอเก็บนะคะ อ่านสะกดว่ากอเอะบอเก็บ อ่านว่าเก็บนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 112 นะคะ เราจะมาสะกดคำต่อไปกันนะคะคำนี้สะกดเลยนะคะหอเอะดอเห็ด สะกดว่าหอเอะดอเห็ดนะคะ อย่างที่คุณครูบอกไปว่าสระเอะเมื่อมีตัวสะกดเข้ามา สระอะจะหายไปกลายไปเปลี่ยนรูปกลายไปเป็นไม้ไต่คู้อยู่ข้างบนนะคะคำอื่นก็เช่นกันเอาละต่อไปคำนี้มีพยัญชนะต้น2ตัวออกเสียงพร้อมกันสะกดว่ากลอเอดอเกล็ดนะคะสะกดว่ากลอเอดอเกล็ดนะคะอ่านว่าเกล็ดต่อไปหอมอเอนอเหม็นคำนี้มีพยัญชนะต้นออกเสียง พร้อมกันเหมือนกันนะคะมีหอหีบเป็นอักษรนำหอมอเอนอเหม็นสะกดว่าหอมอเอนอเหม็นนะคะต่อไป หอลอเอกอเหล็กนะคะสะกดว่าหอลอเอกอเหล็กต่อไปตัวนี้นะคะเป็นสระแอะสระแอะก็เช่นเดียวกับสระเอะคือว่าเมื่อมีตัวสะกดเข้ามา สระอะที่อยู่ด้านหลังจะหายไปเปลี่ยนรูปกลายไปเป็นไม้ไต่คู้อยู่ด้านบนนะคะสะกดว่าขอแอะงอแข็งนะคะสะกดว่าขอแอะงอแข็งอ่านว่าแข็งค่ะ ต่อไปนะคะหน้าถัดไปคือหน้าที่113นะคะเปิดมาหน้านี้เราจะมาอ่านแจกลูกคำกันนะคะ เริ่มเลยนะคะการแจกลูกคำเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเขียนนะคะช่วยในเรื่องของการเขียนให้นักเรียนสามารถที่จะจดจำและนำไปเขียนได้นะคะอย่างเช่น ตัวอย่างในตารางนี้เขาแบ่งเป็นตารางมาให้แล้วเราจะเริ่มจากสระเอะก่อนนะคะ กอเอะเกะ ตอเอะเตะ ปอเอะเปะต่อไปสระแอะนะคะกอแอะแกะตอแอะแตะปอแอะแปะนะคะเอาละต่อไปมาที่ เซตต่อไปนะคะขอเอะเคชอเอะเชผอเอะเพต่อไปขอแอะแขะชอแอะแฉะผอแอะแผะนะคะเอาละมาที่เซตต่อไปค่ะคอเอะเคนอเอะเนะลอเอะเละต่อไปคอแอะแคะนอแอะแนะ ลอแอะและนะคะนักเรียนอย่าลืมกลับไปฝึกแจกลูกคำด้วยนะคะ เอาละค่ะยังคงอยู่ที่หน้าเดิมคือหน้าที่113นะคะเราจะมาอ่าน แจกลูกคำสระเอะที่มีตัวสะกดเปลี่ยนรูปจากสระอะเป็นไม้ไต่คู้กันนะคะเอามาเริ่มกันเลยค่ะกอเอะงอเกงสอเอะงอเสงพอเอะงอเพงลอเอะงอเลงนะคะเซตต่อไปค่ะตอเอะมอเต็มขอเอะมอเข็มคอเอะมอเข็มลอเอะมอเล็มนะคะเซตต่อไปค่ะปอเอะนอขอโทษนะคะปอเอะนอเป็นขอเอะนอเข็น หอเอะนอเห็น ยอเอะนอเย็น เซตต่อไปนะคะ ดอเอะกอเด็ก ขอเอะกอเข็ก ชอเอะกอเช็ค ลอเอะกอเล็กนะคะ เอาละมาที่หน้าต่อไป หน้าต่อไปนะคะ หน้านี้นะคะ มา เซตต่อไปนะคะบอเอะดอเบ็ด ปอเอะดอเป็ด ขอเอะดอเข็ด ชอเอะดอเช็ดนะคะ เอาละเซตต่อไปค่ะ กอเอะบอเก็บ จอเอะบอเจ็บ หอเอะบอเห็บ ลอเอะบอเล็บนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของสระเอะนะคะ ต่อไปเราจะมาที่สระแอะ มีตัวสะกดเปลี่ยนรูปสระอะเป็นไม้แต่คูนะคะ ขอแอะงอแข็งค่ะ เอาละค่ะ นี่คือการอ่านแจกรูปคำสระเอะและสระแอะนะคะ
เอาละค่ะ ทีนี้ยังอยู่ที่หน้า 114 นะคะ เราจะมาอ่านคำและสังเกตเสียงสระกันนะคะ อย่างเช่นคำนี้อ่านว่าสะกดก่อนนะคะ ตอเอะเตะ กับตอแอะแตะนะคะ สองคำนี้ออกเสียงต่างกัน เพราะว่ามีสระที่แตกต่างกันนะคะคำแรกเป็นสระเอะคำที่สองเป็นสระแอะ มันก็ออกเสียงตามสระนะคะคำนี้จึงอ่านว่าเตะคำนี้อ่านว่าแตะนักเรียนดูความแตกต่างนะคะ เอาละต่อไปคุณครูจะเริ่มสะกดและอ่านให้ฟังเลยนะคะ ลอเอะเละ ลอแอะและ เละ และนะคะกอเอะเกะ กอแอะแกะ เกะ แกะ นักเรียนเห็นไหมคะว่ามันออกเสียงต่างกันนะ เอาละต่อไปเราจะมาเริ่มอ่านกันเลย ดอเอะกอเด็ก ลอเอะกอเล็ก เด็กเล็ก กอเอะบอเก็บ หอเอะดอเห็ด เก็บเห็ด ชอเอะดอเช็ด ลอเอะบอเล็บ เช็ดเล็บ หอเอะนอเห็น ปอเอะดอเป็ด เห็นเป็ด นออำนำไม่โทน้ำ ขอแอะงอแข็ง น้ำแข็ง ขอแอะ ขอ ขอแอะงอแข็ง รอแองอแรง แข็งแรง ขอเอมอเขมไม่โทเข้ม ขอแอะงอแข็ง เข้มแข็ง ดออินอดิน ขอแอะงอแข็ง ดินแข็งนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านประโยคกันนะคะ อันนี้คุณครูต้องการให้เรียนได้ฝึกอ่านนะคะ
ถ้าใครที่ยังอ่านไม่คล่องครูบอกแล้วว่าให้สามารถสะกดได้นะคะ แต่คนไหนที่อ่านคล่องแล้ว ก็สามารถจะอ่านได้เลยโดยที่ไม่ต้องสะกด เอาละคุณครูจะสะกดให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะ รออุงอรุงไม่โทรุ้งกออินอกินนออำนำไม่โทน้ำบอโอนอบนทองอทองไม่โทท้องฟออาฟาไม่โทฟ้ามออีมีตัวนี้คือเลข7ไทยนะคะสออีสีรุ้งกินน้ำบนท้องฟ้ามี7สีต่อไปวออะนอวันนออีนีไม่โทนี้ดอเอกอเด็ก ตัวนี้มยมกซ้ำคำนะคะมอามาลอเอนอเลนไม่เอกเล่นทออีทีไม่เอกที่บออานอบานไม่โทบ้านพออีพีไม่เอกพี่สอโอมอสมไม่โทส้มปอยอปอยไม่เอกปล่อยวันนี้เด็กเด็กมาเล่นที่บ้านพี่ส้มปล่อย ต่อไปพออูภูผออาผาภูผาลอแอะและนออำนำไม่โทน้ำสอไอใสมออีมีพอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อน สอเสือออกเสียงอะกึ่งเสียงนออิทอนิดนะคะอ่านว่าสนิทหอลออายอหลายคอโอนอคนภูผาและน้ำใสมีเพื่อนสนิทหลายคน อ่ะนอองอนองไม่โทน้องขออาวอขาวไม่โทเข้ามอเอาเมาไม่เอกเมาอยอากออยากทอโอดอทดลอองอลองทออำทำรออุงอรุงไม่โทรุ้งกออินอกินนออำนำไม่โทน้ำ น้องข้าวเม่าอยากทดลองทำรุ้งกินน้ำ ต่อไปพออีพีไม่เอกพี่สอโอมอสมไม่โทส้มปอยอปอยไม่เอกปล่อยทอโอดอทดลอองอลองทออำทำนออำนำไม่โทน้ำมออะมะ นออาวอนาวหอไอไหไม่โทให้ดอเอกอเด็ก ตรงนี้ซ้ำคำนะคะชออิมอชิม พี่ส้มปล่อยทดลองทำน้ำมะนาวให้เด็กเด็กชิม ไมยมกตัวนี้เรียกว่าไมยมกเอาไว้ซ้ำคำนะคะ เอาละค่ะต่อไปเรามาอ่านที่อ่านคล่องร้องเล่นกันนะคะสายรุ้งนะคะสายรุ้งมี7สีดูให้ดีสีสวยงาม แดงแสดเหลืองเขียวตาม น้ำเงินครามม่วงเรียงไป สายรุ้งทาบท้องฟ้า งามจับตาสีสดใส บอกฟ้าแม้ลาไป ฝนตกใหม่จะกลับมา เอาละค่ะสำหรับบทที่ 7 เรื่องนักคิดสมองใส ก็จบลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเรียนเนื้อหาในบทที่ 8 กันนะคะ แล้วเจอกันในบทที่ 8 ค่ะ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ เมื่อกี้ที่ผ่านมานะคะ นักเรียนก็ได้เรียนเนื้อหาในส่วนของบทที่ 7 นะคะ เรื่อง นักคิดสมองใสแล้วนะคะ และ ในส่วนของการสะกดคำแจกลูกคำคุณครูก็ได้สอนไปแล้วเบื้องต้น คุณครูหวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ และสามารถนำไปใช้ ในการทำงานทำแบบฝึกหัดในการอ่านหนังสือในการเขียนได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเรียนเรื่องอะไรนั้น ในส่วนของบทที่ 7 นั้นเราก็ได้จบ ไปแล้วนะคะ แบบฝึกหัดก็ทำเสร็จไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะมาขึ้นในส่วนของเนื้อหาบทที่ 8 กันนะคะ และไปเจอกันในบทที่ 8 นะคะ สวัสดีค่ะ